6 เว็บสร้าง Portfolio ออนไลน์ฟรี ใช้งานง่าย ให้คุณโดดเด่นจนสะดุดตา HR ให้คุณคือคนที่ใช่สำหรับงานที่ใช่ ด้วยเว็บไซต์สร้าง Portfolio ออนไลน์ เพราะสำหรับการเริ่มหางานนั้น สิ่งแรกที่เราควรคำนึงคือ การมี Resume CV รวมถึง Portfolio ด้วยเช่นกัน สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้บริษัทต่างๆ ได้รู้จักเกี่ยวกับตัวเรา ถ้ามีพอร์ตดี งานนี้ HR ต้องมีสะดุดตาบ้างละเริ่มที่เว็บแรกอย่าง Canva เป็นเว็บในตำนาน และเป็นทุกอย่างให้เราแล้ว ทั้งสร้างงานออกแบบ โปสเตอร์ แบนเนอร์ ทำกราฟิกต่างๆ รวมถึงการทำ Portfolio อีกด้วย เลือกแบบที่ใช่ให้ตอบโจทย์กับสายงานของเราได้เลย เว็บไซต์ต่อมาอย่าง Issuu จะเน้นการแสดงผล Portfolio ในรูปแบบที่ทันสมัย โดยเราสามารถอัปโหลดไฟล์พอร์ตธรรมดา อย่างไฟล์ PDF หรือไฟล์ Word ให้เปลี่ยนมาอยู่บนเว็บไซต์ได้ เป็นการทำพอร์ตในแบบรูปเล่มออนไลน์หรือ e-book ซึ่งต่างจากเว็บพอร์ตออนไลน์อื่นๆ Adobe Portfolio เว็บนี้ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับทำ Portfolio ส่วนตัว แถมยังมีระบบการทำงานที่เชื่อมกับเว็บไซต์ Behance ได้อีกด้วย และที่สำคัญมีบริการใช้ฟรี เจ๋งสุดๆ ต่อมาสำหรับ Wix ถือเป็นอีกหนึ่งเว็บที่ช่วยให้เราสร้างเว็บไซต์ของตัวเองได้ง่ายๆ เพราะมีเทมเพลตเยอะมาก แถมการใช้งานก็ง่าย เพียงแค่ลากแล้ววาง จากนั้นเลือกส่วนประกอบเพื่อแก้ไขเว็บไซต์ของเรา แค่นี้ก็มีพอร์ตเก๋ๆแล้วล่ะสำหรับ Portfolio Box เป็นเว็บที่อยากแนะนำมากๆ หากใครต้องการสร้างพอร์ตออนไลน์ที่มี layout สวยๆ ให้เลือกหลายแบบ เพราะสามารถเปลี่ยนรูปแบบเฉพาะจุดทั้งสี ฟอนต์ และส่วนต่างๆ ได้ แถมใช้งานก็ง่าย เท่านี้ก็เพียงพอสำหรับพอร์ตปังๆ แล้ว ปิดท้ายด้วย Admission Premium เว็บไซต์ที่เหมาะสำหรับน้องๆ ที่กำลังเพิ่งจบการศึกษา หรือใครที่กำลังหางานอยู่ ซึ่งเว็บนี้จะเน้นพอร์ตที่โชว์ผลงานค่อนข้างเยอะ มีความทางการเชิงการศึกษา หากใครมาสายนี้ต้องลองแวะมาดู หวังว่าเว็บสร้าง Portfolio ออนไลน์ที่ Zip ได้รวมมาให้จะถูกใจเพื่อนๆ กันนะ ขอให้ทุกคนที่กำลังหางานอยู่ ได้งานไวๆ สมใจหวังเลย สามารถติดตาม Zipevent ได้ตามช่องทางเหล่านี้